นี่เป็นการมาเที่ยวส่งท้ายของก่อนเรียนจบเลยนะ ในช่วงเวลาสถานการณ์แบบเนี้ยจะไปไหนจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังกันหมด เราเลยเลือกที่จะมาในที่ที่สงบไม่มีคน มีแต่เสียงธรรมชาติ และที่ที่เราจะไปก็คือ อ่างเก็บน้ำวังบอน จังหวัดนครนายกนั่นเอง ตอนนี้เรามีน้องต่อทองมาเป็นเพื่อนร่วมทางของเราอีกคนแล้วนะคะ
เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่ตอนนี้เราก็ถึงวังบอนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือเป็นที่ที่มาเที่ยวแรก ๆ เลยนะ ตอนที่มาเรียนนี่นะ ก็ปกติเป็นคนปาจีนนะคะ เป็นคนปาจีนตั้งแต่เกิดเลย เดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ที่พัทยาบ้านพ่อแล้วนะคะ ก็เลยต้องมาเก็บบรรยากาศนิดนึงเพราะตอนที่อยู่ที่นี่เนี่ยเคยมาเที่ยวไหนบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไปไม่กี่ที่หรอกส่วนมากก็จะนอนอยู่ในห้อง ไปดูอินเสิร์ตภาพสวยๆกันเลย เพราะว่าเราไม่ได้ถ่าย ไป
เราไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ยจะมีวันว่างๆมาเที่ยวอีกไหม อาจจะเจอโรคระบาดจนขยับไปไหนไม่ได้เลย อาจจะทำงานจนไม่มีเวลาพาตัวเองมาพบเจอกับธรรมชาติเลย ก็ขอเก็บคลิปนี้ไว้เป็นความทรงจำดีๆ อีกสักทริปหนึ่งละกัน
คลิปนี้ก็เราก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Nut Subheyo ด้วย คลิปต่อๆไปจะเป็นอะไรก็ขอให้ติดตามชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
ตอนนี้เรา อู้
กำลังอยู่ใน ป่าอเมซอน
แบ็คเกอร์
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่เขาไม้ปล้องนะคะ ตรงจุดนี้เราก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ ขับตามๆเข้ามาดูแต่แบบมันสวยมากเลยเพราะว่าน้ำมันลง แต่บรรยากาศดีนะ นั่งหน้าปักมากเลย ปักเต็นท์เขาดูมันมีพื้นที่อ่ะ ยั่วนะ เอ้ยเยอะ
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนรักษาตัวเองให้ดี ได้รับวัคซีนที่ดี และพอถึงวันที่สถานการณ์เป็นปกติแล้ว ก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะ พาตัวเองไปอยู่ที่ที่ตัวเองชอบ ไปทำอะไรที่ตัวเองอยากทำ ไปเที่ยว ไปหาของกินอร่อยๆ ไปเจอเพื่อน
สวัสดีค่ะ ช่อง Nut Subheyo นะคะ วันนี้เราจะ
ไปดูเทศกาลดนตรี ไปดูงานแสดงศิลปะ หรืออะไรก็แล้วแต่ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ จนกว่าจะได้เจอกันในทริปใหม่ บ๊ายบาย